ราชมงคลขอนแก่นจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผศ.ประพันธ์ ยาวระ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น ประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สิบ รูป ณ บริเวณหน้าอาคารเรียนรวมและปฏิบัติการวิชาชีพ พิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พิธีลงนามถวายพระพร ณ ห้องประชุมนราธิเบศร ประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะ ถวายผ่านพุ่มเงิน ผ่านพุ่มทอง และกล่าวถวายราชสดุดี พิธีลงนามถวายพระพร ผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทย ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้ประธานในพิธีได้มอบโล่เกียรติคุณมทรอีสาน แด่แม่ดีเด่นจำนวน แปด ท่าน เพื่อเป็นการยกย่องและเผยแพร่เกียรติคุณให้ปรากฏแก่สาธารณชน สร้างขวัญกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านที่ได้ให้การอบรมเลี้ยงดูลูก ให้มีการศึกษา มีความประพฤติที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนเป็นคนดี ประกอบอาชีพสุจริต เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบไป